โอ้ป้ายก็มีแต่สวยๆอย่างนั้นเลย ราคาแพงๆละมั้งเนี่ยพวกนี้ แพงไหมเนี่ย โอ้ป้ายผลรวมดีๆงั้นเลย เอ้าสวัสดีครับผมมาพบกับพี่อึ่งครับวันนี้พี่อึ่งเอาตามกระแสสักนิดนึงครับตอนนี้นะฮะเห็นนะฮะใน TikTok เห็นเยอะแยะมากมายเลยครับว่ารถไฟฟ้ากำลังมาแรงเลยวันนี้พี่อึ่งก็เลยเอานะครับ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี นะฮะปี สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด เลยสีดำตัวนี้ แอล ซี ไอ เรียบร้อยเป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ warranty ศูนย์แบตเตอรี่ของเขายังเหลืออยู่นะครับผมใครที่นะฮะใช้พวกรถ อี วี นะครับผมพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีตัวรับประกันนะฮะแบตเตอรี่ของเขาอยู่แล้วครับอ่าสิบปีอยู่แล้วเอาละครับวันนี้นะฮะพี่อึ่งก็เลยจะมาปรับราคาด้วยนะครับจากราคาเดิม หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้พี่อึ่งปรับราคาหวบเลยนะวันนี้เหลืออยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนี่สภาพสวยๆเลยหล่อๆไฟหน้า แอล อี ดี เรียบร้อยคันนี้นะครับสีสันเต็มหมดคันนี้มาดูยางดิอ้าวยางได้ยางใหม่เรียบร้อยเลยคันนี้นะครับผมนี่นะครับคันนี้มีรับประกันของบริษัทฟริกแมนนี่ให้พร้อมเลยนะครับหนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่นสองพัน โลวู้ภายในสวยแจ๋วคันนี้นะฮะนี่ภายในนะฮะจะเป็นสีน้ำตาลไมล์วิ่งมา เก้าหมื่นห้าพัน โลเองคันนี้ไมล์ถือว่าไม่เยอะนะคันนี้นะครับพวงมาลัยนะฮะได้ตัว multi นะครับผมปุ่ม cruise start ได้ตัว iDrive ใหญ่เรียบร้อยนะฮะเกียร์แปด speed โหมดการขับสามโหมดได้ทั้งหมดอ่า Sport Comfort Eco นะฮะแล้วก็มีโหมดปรับนะฮะเวลาเราใช้โหมดไฟฟ้าหรือว่าตัว e-drive นั่นเองนะฮะตัว e-drive หลายๆคนก็ถามพี่เอิงเลยนะฮะว่าตัวเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลพี่เอิง คันนี้ต้องบอกเลยครับวิ่งได้ประมาณสามสิบกิโลนะครับผมสามสิบกิโลเนี่ยคนที่ใช้ในเมืองเนี่ยเหมาะมากๆเลยระบบอุณหภูมิแอร์นี่ก็แยกซ้ายขวาแล้วอันนี้นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอใหญ่ได้เบาะ memory ถือว่า option ตัวนี้ไม่ขี้เหร่นะครับไม่ขี้เหร่เพราะว่าอนาคตเนี่ยรถน้ำมันเนี่ยจะหมดโลกไปแล้วนะต่อไปนะฮะจะเป็นพวกรถ อี วี นะเข้ามาแทนนะฮะต่อไปนี้นะฮะใครที่อยากจะลองใช้รถ อี วี ค่าย บี เอ็ม มาพี่อึ่งปรับราคาให้แล้วคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอามาดูด้านท้ายเลย ด้านท้ายก็สวยเลยด้านท้ายนะป้ายทะเบียนนี้ลูกค้าเขาเอาคืนนะนะฮะเดี๋ยวจะมีป้ายใหม่มาใส่ให้นะครับ สามสามศูนย์ อี ด้านท้ายสวยเลยคันนี้ต้องย้ำเลยว่าสวยมากๆโอเคเลย พื้นที่ใช้สอยถือว่าไม่เล็กนะคล้ายๆกับพวกซีรีส์สามทั่วไปแหละนะครับตัวนี้นะครับผมสีสันเต็มรอบข้างนะครับผมนี่ยางเยิงใหม่นะครับ e-drive ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นะชาร์จนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เสียบไฟบ้านชาร์จได้เลยชาร์จก็ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีก็เต็มแล้ววิ่งได้สามสิบโลนะครับผมมาดูห้องเครื่องกันเลยเป็นเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ สองพัน รีดแรงม้าได้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมใช้คู่กับตัว plug-in ก็รีดแรงม้าได้นะฮะตัวอยู่ที่สองร้อยกว่าสองร้อย สามสิบแรงม้า ถือว่าไม่น้อยเลยนะฮะหัวนุ่งหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับนะพี่อึ่งรับประกันให้เลยขานุ่งขาหน้าเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ใต้ฝากระโปรงอยู่ครบแผงการจุลความร้อนอยู่ครบไฟหน้าใสๆเลยคันนี้มาเอาครับคันนี้นะฮะหลายๆคนถามจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไหมล่ะพี่ถ้าผมจะเอาอะเอาเอาสิผมดันให้ทุกเคสอยู่แล้วนะฮะพี่อึ่งดันให้ทุกเคสเลยนะครับผมพี่อึ่งมั่นใจว่าพี่อึ่งจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านแน่นอนขออย่างเดียวนะฮะจะโดนยึดบ้านจะโดนยึดรถแค่นั้นแหละพอนะครับผมไวๆด่วนๆเลยบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีคันนี้ส่งถึงหน้าบ้านให้เลยวันนี้พี่อึ่งไปเลือกดูรถก่อนเดี๋ยวจะเอามาปรับราคาอีกไปแล้วนะสวัสดีครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.